สวัสดีเพื่อนๆนะนะทุกท่านนะครับ นี่มาซุ่มยิงปลา แก้มือจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วแห้วครับ คลิปนี้ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เต็มเต็ม เต็ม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 
เธอ เอามา
เต็ม
ไปลงไปเลย ไปลงไป
แต้มแรกครับนะนะ มันๆครับวันนี้ครับ ปลาช่อนครับ ไซส์กำลังสวยครับ เข้านี้นะครับ รอลุ้นกันต่อนะครับ ขอตัวเก็บปลาแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆนะ เริ่มเงียบแล้วครับนะฮะ หรือว่าเป็นเพราะว่าแดดไม่ออกมั้งครับ ปลาเลยไม่ออก เดี๋ยวรอรุ่นกันอีกนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ สรุปผลงานวันนี้ที่ได้นะครับ ได้แต้มเดียวครับเพื่อนๆนะนะ แต้มเดียวก็เอาครับ ปลาช่อนครับ ช่อนป๊อกครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ขอบคุณเพื่อนๆนานาที่ ติดตามรับชมผลงาน